บีม- ออย เผยสาเหตุน้องพีเริ่มร้องไห้เมื่อเกิดเหตุการณ์จากลา กลายเป็นครอบครัวขวัญใจแฟนๆแทบทั้งประเทศไปแล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาสาวออยอธิพรที่มีลูกแฝดสุดน่ารักอย่างน้องธีและน้องพีที่ก็ถือได้ว่าเป็นซุปตาตัวน้อยที่ความ popular นั้นเทียบขั้นคุณพ่อมาติดๆเพราะไม่ว่าจะมาไลฟ์สดให้ดูในวันไหนก็มีแฟนๆเข้ามาคอยรับชมความน่ารักของทั้งสองแสบอย่างล้นหลามรวมไปถึงได้เห็นชีวิตประจำวันและกิจกรรมของเด็กๆระหว่างไลฟ์สดก็ชวนให้เอ็นดูกันไม่น้อยเลยทีเดียวและแน่นอนว่าเรานั้นก็จะได้เห็นทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะความแสบซนความสดใสตามธรรมชาติของเด็กในวัยนี้แต่อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนนั้นมักจะเห็นบ่อยๆก็คือเจ้าตัวน้อยทั้งสองนั้นก็มีมุมที่ทั้งกระจองงองแงร้องไห้ตามประสาเด็กซึ่งที่เห็นบ่อยขึ้นก็คงจะเป็นน้องพีที่อ่อนไหวต่อความรู้สึกค่อนข้างเร็วอย่างล่าสุดที่หลายคนก็อดเอ็นดูไม่ได้เมื่อคุณพ่อบีมและคุณแม่ออยมีโอกาสพาพิธีกรชื่อดังอย่างวูดดี้มาเจอกับทั้งสองแฝดซึ่งในช่วงระหว่างไลฟ์สดก็ดูเหมือนว่าน้องพีจะติดลุงวูดดี้เป็นพิเศษเรียกได้ว่าไม่ห่างกันตัวติดกันมากๆไปไหนไปด้วยคอยเล่นด้วยกันอยู่ตลอดจนเมื่อถึงช่วงหนึ่งของไลฟ์ที่วูดดี้จะต้องขอตัวไปทำงานก็ทำเอาน้องพีร้องไห้ออกมาอย่างหนักเพราะไม่อยากให้ลุงวูดดี้ไปไหนจนพ่อบีมและมัมมี่ออยต้องเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการเปิดการ์ตูนให้ดูและพาไปกินขนมจึงทำให้น้องพีนั้นหยุดร้องไห้ในที่สุดซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ทำเอาหลายๆคนพูดถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเกี่ยวกับพฤติกรรมการแสดงออกทางความรู้สึกของน้องพีที่อ่อนไหวขึ้นจนล่าสุดคุณพ่อบีมและคุณแม่ออยได้มาออกงานอีเวนต์สื่อจึงได้มีโอกาสถามถึงเรื่องนี้ซึ่งทั้งพ่อบีมและมามีออยนั้นก็ตอบว่าไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะช่วงหลังๆมานี้น้องพีมักจะร้องไห้เมื่อต้องจากลากับใครสักคนที่เคยเล่นด้วยกันหรือแม้แต่คนที่เพิ่งเคยเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตามทั้งลุงวูดดี้รวมไปถึงน้าพุธและน้าจุ๋ยด้วยนั่นเองแต่ทั้งคู่นั้นก็ได้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพราะน้องพีมีพัฒนาการทางอารมณ์ที่มากขึ้นและยังไม่สามารถจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นได้ยังไม่รู้ว่าต้องจัดการกับความรู้สึกอย่างไรเมื่อเกิดการจากลาจึงทำให้ร้องไห้ออกมาอย่างที่เห็นซึ่งวิธีที่ทั้งคู่เลือกใช้ก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจและพยายามจะไม่สร้างปมความเจ็บปวดให้กับลูกเมื่อต้องเกิดการสูญเสียหรือการจากลาบ่อยๆทั้งนี้ก็ยังได้ถูกถามถึงน้องทีว่ามีความอ่อนไหวทางอารมณ์เหมือนกับน้องพีบ้างหรือไม่พ่อบีมและคุณแม่ออยนั้นก็ตอบว่ายังไม่มีเนื่องจากตอนนี้คิดว่าพัฒนาการทางด้านอารมณ์เนื่องจากตอนนี้คิดว่าพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของน้องทีน่าจะช้ากว่าน้องพีนั่นเองแต่น้องทีนั้นมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่รวดเร็วเพราะโตกว่าน้องพีไปเยอะมากๆส่วนเรื่องอารมณ์ที่เห็นได้ชัดก็คงจะเป็นการติดน้องเมื่อน้องพีจะออกจากบ้านหรือไปไหนโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ไปด้วยก็จะแอบน้ำตาคลอซึ่งทางนี้พ่อบีมและมัมมี่ออยก็บอกว่าอุ่นใจที่เห็นลูกๆทั้งสองคนรักกันดีแถมยังว่าไปถึงอนาคตว่าหากตนไม่อยู่ลูกก็จะได้ดูแลกันได้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีๆในช่วงวัยเด็กของทั้งสองแฝดที่น่าจดจำไม่น้อยเลยทีเดียว